สวัสดีทุกคน หมอดูชาวฝรั่งเศสอย่าง นอตราดามุส เคยทำนาย อนาคตหนอนหนังสือ คำทำนายต่างๆของตนได้เขียนไว้เมื่อ 465 ปี หนังสือเล่มนี้รวมคำทำนายทั้งหมดของเขาตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 จนถึงจุดจบของโลก ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าจะเกิดขึ้นในปี 3797 และมีหนึ่งในนั้นจนถึงตอนนี้ก็ได้เป็นความจริง ได้แก่ เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสเกิดขึ้นระหว่างปี ค.ศ. 1789 ถึง ค.ศ. 1799 เมื่อกองกำลังเสรีนิยมประชาธิปไตยและพรรครีพับลิกันล้มล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในฝรั่งเศสยุติระบบศักดินาในฝรั่งเศสและหลายประเทศในยุโรป ตามมาด้วยเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การถือกำเนิดของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า และโศกนาฏกรรมผู้ก่อการร้ายที่ทำลายตึกระฟ้าสองแห่งในประวัติศาสตร์อเมริกาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กันยายน ค.ศ. 2011 ด้วยเหตุนี้ นอตราดามุสจึงกลายเป็นหนึ่งในผู้เผยพระวจนะที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก หนังสือเท่ากับหมอดูบาบาวานกา นอตราดามุสทำนายปี 2022 ได้อย่างไร มาหาคำตอบกับเกร็ดความรู้ เพื่อค้นหาคำทำนาย 4 ประการของเขาสำหรับปี 2022 ในวิดีโอนี้ คำทำนายแรก อุกกาบาตจะพุ่งชนโลก ในหนังสือนอตราดามุสของเขาเขียนเกี่ยวกับปี 2022 ดังนี้ ฉันเห็นไฟตกลงมาจากท้องฟ้า ทำให้หลายคนตีความนอตราดามุสว่า หมายถึงอันตรายจากดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์ที่พุ่งชนโลก ซึ่งอาจก่อให้เกิดสึนามิและแผ่นดินไหว ผู้เชี่ยวชาญด้านอวกาศยังเห็นด้วยกับคำทำนายนี้ เนื่องจากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีดาวเคราะห์ขนาดเล็กจำนวนมากกำลังบินเข้าใกล้โลกมาก ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กันยายน ค.ศ. 2021 นักดาราศาสตร์เมื่อสังเกตด้วยกล้องโทรทัศน์เห็นดาวเคราะห์น้อยชื่อ 2021 RS2 บินผ่านพื้นโลก โดยอยู่ห่างจากโลก 19,816 กม.และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5 ม.นี่เป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก หากชนกับโลกจริง มันจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่ตามข้อมูลขององค์การอวกาศแห่งสหรัฐอเมริกา ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จะมีดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นเข้ามาใกล้โลกอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่คำทำนายของนอตราดามุสจะเป็นจริงในไม่ช้า คำทำนายที่ 2 อัตราเงินเฟ้อจะพุ่งสูงในหลายประเทศทั่วโลก นอตราดามุสเขียนว่าในปี 2022 ราคาแป้งจะสูงจนทำให้ทุกคนเข่าทรุด และมนุษยชาติจะตกอยู่ในความสิ้นหวัง หลายคนตีความว่าแป้งเป็นตัวแทนของอาหาร ดังนั้นตามคำบอกของนอตราดามุส ในปี 2022 ราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นำไปสู่อัตราเงินเฟ้อในหลายประเทศทั่วโลก และนี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนคาดการไว้ นับตั้งแต่เกิดโรคระบาด หลายอุตสาหกรรมถูกบังคับให้ปิดเพื่อต่อสู้กับโรคระบาด และการหมุนเวียนของสินค้าระหว่างประเทศเป็นเรื่องยากมาก สิ่งที่ชัดเจนที่สุดที่เราเห็นคือราคาน้ำมันได้เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงนี้ นอกจากนี้ จนถึงขณะนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดยังไม่ได้รับการควบคุมกิจกรรมการผลิตยังไม่ได้รับการฟื้นฟู ดังนั้นสินค้าและสินค้าจึงหายากมาก ดังนั้นในปี 2022 อัตราเงินเฟ้อจำนวนมาก แม้แต่วิกฤตเศรษฐกิจก็เป็นไปได้ทั้งหมด คำทำนายที่ 3 การเปลี่ยนแปลงหลังจากการตายของปลาจำนวนมาก นอตราดามุสเขียนไว้ดังนี้ ปลาที่อาศัยอยู่ในทะเลดำจะถูกต้มจนเดือดและมนุษย์จะอดอาหาร นักวิจัยตีความว่านอตราดามุสหมายถึงภาวะโลกร้อนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ฤดูหนาวในหลายประเทศสั้นลงและฤดูร้อนยาวนานขึ้น ผลที่ตามมาทำให้สัตว์หลายชนิดได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขตหนาว เช่น อาร์กติกและแอนตาร์กติก ฉันยังพูดถึงสิ่งนี้ในวิดีโอก่อนทำเกี่ยวกับสัตว์ยักษ์ คุณสามารถไปที่ช่องและหาข้อมูลเพิ่มเติม ในแง่ง่ายดูเหมือนว่านี้ ในขณะที่โลกอุ่นขึ้น หิมะและน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือจะละลาย ที่อยู่อาศัยของหมีขั้วโลก และสัตว์อื่นๆจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง พวกมันจะไม่สามารถหาอาหารได้อีกต่อไป และค่อยๆหายไปจากพื้นโลก และคาดว่าหากโลกยังคงร้อนขึ้นเช่นตอนนี้ ภายในปี 2100 หมีขั้วโลกจะสูญพันธุ์อย่างสมบูรณ์ คำทำนายที่ 4 หุ่นยนต์ควบคุมของมนุษย์ นอตราดามุสเขียนไว้ดังนี้ พระจันทร์เต็มดวงบนยอดเขาตลอดทั้งคืน ลูกศิษย์ผู้เป็นอมตะมองไปทางทิศใต้ มือบนหน้าอกร่างกายลุกโชน มีคนเคยบอกว่า ลูกศิษย์เป็นคำที่ใช้เรียกมนุษย์ แต่สาวกองตาที่มีร่างกายเป็นเปลวไฟสามารถเป็นได้แค่หุ่นยนต์เท่านั้น เพราะเครื่องจักรและหุ่นยนต์เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ ตั้งแต่รูปร่าง ไปจนถึงเสียง ไปจนถึงความรู้ที่มนุษย์สร้างขึ้น มันก็เหมือนกับเด็กๆนักเรียนของมนุษย์ นอกจากนี้ พวกมันสามารถอยู่ได้นานกว่ามนุษย์ หากไม่มีอิทธิพลจากภายนอก พวกมันจะเป็นอมตะ ตรงมากกับคำพูดของนอตราดามุส ดังนั้น ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นไปมนุษย์จะต้องพึ่งพาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยี และหุ่นยนต์จะค่อยๆเข้ามาแทนที่มนุษย์ อันที่จริงสิ่งนี้ได้รับคำเตือนมาเป็นเวลานานแล้ว เมื่อหุ่นยนต์ปรากฏขึ้น ผู้คนนับล้านต้องตกงาน รวมถึงคนงานไร้ฝีมือ หรือพนักงานออฟฟิศ เพราะหุ่นยนต์ทำงานเร็วกว่าแม่นยำกว่า ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอด ทำงานได้ทั้งวันทั้งคืน โดยไม่ต้องพักโดยเฉพาะเชื่อฟังมาก ไม่เคยบ่น หรือทะเลาะกับเจ้านายของฉัน แม้แต่ในเรื่องความรักระหว่างชายและหญิง หุ่นยนต์กำลังเข้ามาแทนที่มนุษย์อย่างช้าๆ เห็นได้ชัดว่าในประเทศอย่างญี่ปุ่นและจีน ผู้ชายจำนวนมากตกหลุมรัก และแต่งงานกับตุ๊กตายาง ไม่ใช่ผู้หญิงจริง ไม่เพียงเท่านั้น หลายประเทศยังขอให้รัฐบาลออกบัตรประจำตัวสำหรับหุ่นยนต์ โดยขอให้ตระหนักว่าหุ่นยนต์มีสิทธิเท่าเทียมกันเหมือนมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ เราจึงเห็นได้ว่าในปีต่อๆไป หุ่นยนต์มีอำนาจเหนือมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ และพิสูจน์ต่อไปว่าคำทำนายของนอตราดามุสจะเป็นจริงในไม่ช้า ข้างต้นที่กล่าวมานี้ เป็นหมอดูนอตราดามุสผู้โด่งดังไปทั่วโลก เมื่อประมาณปี 2022 ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ คุณคิดอย่างไรกับคำทำนาย 4 ข้อนี้ นอกจากจะประทับใจกับการคาดคะเนใดๆ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างวิดีโอ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ สวัสดี แล้วพบกันใหม่